สำหรับข้อถัดมานะครับ บริษัท ดอกดินนะครับ ผลิตและจำหน่ายพจนานุกรม จำนวนที่เขาขายเนี่ยคืออยู่ หกหมื่น เล่มนะครับ โดยมีราคาขายเล่มละ ยี่สิบ บาทนะครับ ต้นทุนการผลิตผันแปร แปด บาท ต้นทุนการตลาดผันแปร สี่ บาท แล้วก็มีค่าใช้จ่ายการผลิตคงที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท แล้วก็มีต้นทุนการตลาด คงที่อีก เจ็ดหมื่นสองพัน นะครับ นักศึกษาก็จับต้นทุนการผลิตกับต้นทุนการตลาดผันแปรรวมกันนะครับ เป็นต่อหน่วย ส่วนต้นทุนการผลิตคงที่แล้วก็ต้นทุนการตลาดคงที่ก็จับรวมกัน เราจะได้ต้นทุนผันแปรนะครับ สิบสอง บาทต่อเล่ม ส่วนต้นทุนคงที่นะครับ รวมก็คือ สองแสนห้าหมื่นสองพัน บาทนะครับ เรามาดูแต่ละคำสั่งเลยนะครับ คำสั่งแรกให้คำนวณจุดคุ้มทุนเป็นจำนวนหน่วยและบาท สูตรการคำนวณหาจุดคุ้มทุนนะครับ ที่เป็นหน่วยก็นำค่าใช้จ่ายคงที่รวมนะครับ หารด้วยราคาขายต่อหน่วย ลบด้วยต้นทุนผันแปรต่อหน่วย เมื่อเราแทนค่านะครับ สักครู่เราได้ทำไว้นะครับ คือค่าใช้จ่ายคงที่รวมคือ สองแสนห้าหมื่นสองพัน บาท ส่วนราคาขายต่อหน่วยคือหน่วยละ ยี่สิบ บาท และก็ต้นทุนผันแปรต่อหน่วยนะครับ รวม สิบสอง บาทต่อหน่วยนะครับ หรือต่อเล่ม นะครับ ก็เท่ากับ สองแสนห้าหมื่นสองพัน หารด้วย แปด ก็เท่ากับจุดคุ้มทุนที่เป็นจำนวนหน่วยก็คือ สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย เล่มนะครับ ส่วนจุดคุ้มทุนที่เป็นจำนวนบาทนะครับ เราสามารถหาโดยนะครับ นำจุดคุ้มทุนที่เป็นจำนวนหน่วยคูณด้วยราคาขาย เมื่อเราแทนค่านะครับ ก็คือนำจุดคุ้มทุนที่เป็นจำนวนหน่วยนะครับ คือ สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย เล่ม คูณด้วยราคาขายต่อเล่มคือเล่มละ ยี่สิบ บาท จะได้ยอดขายณจุดคุ้มทุนก็คือ หกแสนสามหมื่น บาท ในข้อที่สองนะครับ ต้องการหาจำนวนหน่วยที่ขายเมื่อต้องการกำไรก่อนภาษี หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทนะครับ เราก็ใช้สูตรเดิมนะครับ เพียงแค่ว่านำค่าใช้จ่ายคงที่บวกกำไรก่อนภาษีนะครับ ก็จะได้จำนวนขายณระดับกำไรที่ต้องการนะครับ เราก็ใช้สูตรค่าใช้จ่ายคงที่บวกกำไรก่อนภาษีหารด้วยราคาขายต่อหน่วยลบต้นทุนผันแปรต่อหน่วยหรือกำไรส่วนเกินต่อหน่วยนั่นเอง แทนค่านะครับก็จะได้ สองแสนห้าหมื่นสองพัน บวกกับ หนึ่งแสนแปดหมื่น ซึ่งเป็นกำไรก่อนภาษีต้องการ หารด้วยราคาขายคือ ยี่สิบ ลบด้วยต้นทุนผันแปรคือ สิบสอง นะครับ หรือหารด้วย แปด นั่นเอง คำตอบจะได้ ห้าหมื่นสี่พัน หน่วย คำสั่งที่สามนะครับ ถ้าต้นทุนผันแปร ซึ่งเป็นต้นทุนการผลิตเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ให้คำนวณหาจุดคุ้มทุนใหม่เป็น จำนวนเงินนะครับ เดิมนะครับ ต้นทุนการผลิตมีอยู่ แปด บาท ฉะนั้นเพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต้นทุนก็จะเพิ่มขึ้นเป็น แปด บาท แปดสิบ สตางค์ ในขณะที่ต้นทุนการตลาดผันแปรยังคงเท่าเดิมนะครับ คือ สี่ บาท ต้นทุน ดังนั้นต้นทุนผันแปรรวมจะเท่ากับ สิบสอง บาท แปดสิบ สตางค์ เพื่อความง่ายในการหาจุดคุ้มทุนที่เป็นจำนวนเงินบาทนะครับ อาจารย์ก็ใช้วิธีการหาอัตรากำไรส่วนเกินซึ่งเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ จากสูตรโดยการนำราคาขายต่อหน่วยนะครับ ลบด้วยต้นทุนผันแปรต่อหน่วย ซึ่งตอนนี้ต้นทุนผันแปรแปรต่อหน่วยเป็นหน่วยละ สิบสองบาทแปดสิบ สตางค์แล้ว นะครับ หารด้วยราคาขายต่อหน่วย นะครับ คูณด้วย หนึ่งร้อย เมื่อแทนค่ามาแล้วนะครับ จะได้เท่ากับ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ หรือก็คือนำ ยี่สิบ ลบด้วย สิบสองบาทแปดสิบ หารด้วย ยี่สิบ นะครับ ได้ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ต่อจากนั้นนะครับ เราใช้สูตรในการหายอดขายนะจุดคุ้มทุนนะครับ ซึ่งคำตอบออกมาจะเป็นบาทนะครับ ก็นำค่าใช้จ่ายคงที่รวมนะครับ หารด้วยอัตรากำไรส่วนเกิน ซึ่งเราคิดไปเมื่อกี้นี้คือ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อแทนค่านะครับ ก็จะได้ สองแสนห้าหมื่นสองพัน หารด้วย ศูนย์จุดสามหก นะครับ เท่ากับคำตอบข้อนี้คือยอดขายณจุดคุ้มทุนคือ เจ็ดแสน บาท ในคำสั่งที่สี่นะครับ ถ้าต้นทุนเพิ่มต้นทุนการผลิตผันแปรเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ในปีถัดไปนะครับ ให้เราคำนวณราคาขายที่ทำให้อัตรากำไรส่วนเกินไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ ฉะนั้นเราต้องรู้ก่อนว่าอัตรากำไรส่วนเกินเดิมเป็นเท่าไหร่นะครับ โดยก็ใช้สูตรนะครับ ราคาขายลบ ด้วยต้นทุนผันแปรต่อหน่วยหารด้วยราคาขายต่อหน่วยคูณด้วย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เราใช้ตัวเลขเดิมก่อนที่เพิ่มต้นทุนผลิตผันแปรอีก สิบเปอร์เซ็นต์ มาคิดนะครับ ก็คือใช้ต้นทุนผันแปรต่อหน่วยเดิมคือหน่วยละ สิบสอง บาทนะครับ แทนค่าจะเป็น ยี่สิบ ลบด้วย สิบสอง หารด้วย ยี่สิบ นะครับ ฉะนั้นอัตรากำไรส่วนเกินเดิมก็คือ สี่สิบเปอร์ ซ็นต์ การแก้โจทย์เพื่อหาราคาขายตัวนี้นะครับ เราก็ใช้สมการ เดิมนะครับ ที่เป็นสมการในการหาอัตรากำไรส่วนเกินนะครับ โดยเราแทนค่าเพียงแค่ติดราคาขายต่อหน่วยไว้นะครับ เพราะว่าข้อนี้ต้องการให้เราหาราคาขายต่อหน่วยว่าควรจะเป็นเท่าไหร่นะครับ เราแทนค่านะครับ โดยติดตัวแปร x เป็นราคาขายต่อหน่วยไว้นะครับ เราก็ติดค่าโดยการนำค่า x นะครับ ลบด้วย สิบสองจุดแปดศูนย์ ซึ่ง สิบสองจุดแปดศูนย์ เนี่ยนะครับ เป็นต้นทุนผันแปรรวม ซึ่งได้รวมการเพิ่มขึ้นของต้นทุนการผลิตไปแล้ว หารด้วยค่า x สิ่งที่เราต้องการคืออัตรากำไรส่วนเกินเท่าเดิมคือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ศูนย์จุดสี่ อาจารย์ทำการย้ายข้างนะครับ ตัวหาร x นะครับ จากฝั่ง ซ้ายไปยังไปยังฝั่งขวานะครับ ก็จะเป็น x ลบด้วย สิบสองจุดแปด เท่ากับ ศูนย์จุด สี่ x นะครับ ต่อจากนั้นนะครับ เราเอาค่าสัมประสิทธิ์ที่เหมือนกันมาลบกันได้นะครับ ก็คือ x ที่ x ลบ สิบสองจุดแปด เนี่ย ค่าสัมประสิทธิ์คือ หนึ่ง ฉะนั้นเราเอา x นะครับ ย้ายข้าง ศูนย์จุดสี่ x ไปไปลบนะครับ ก็จะเป็น x ลบด้วย ศูนย์จุดสี่ x นะครับ เท่ากับ สิบสองจุดแปด x ลบด้วย ศูนย์จุดสี่ จะเท่ากับ x ลบด้วย ศูนย์จุดสี่ x จะเท่ากับ ศูนย์จุดหก x นะครับ ก็จะเท่ากับ สิบสองจุดแปด นะครับ คราวนี้เราก็จะกลับสมการได้ง่ายขึ้นแล้วนะครับ เราย้าย ศูนย์จุดหก นะครับ ไปหาร สิบสองจุดแปด นะครับ เราจะได้ x เท่ากับ ยี่สิบเอ็ดจุดสามสาม นะครับ ยี่สิบเอ็ดจุดสามสาม นะครับ ดังนั้นราคาขายที่ควรจะเป็นก็คือ ยี่สิบเอ็ดจุดสามสาม บาทต่อหน่วยนะครับ ซึ่งจะทำให้บริษัทได้กำไรส่วนเกินเท่าเดิมคือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์